ลิงเหรอ นี่โอ้ไปเห็นลิงกินกล้วยเมื่อวาน ลิงกินกล้วย
วันนี้โปรโอครับ
ให้อาหารลิงป่า
หัวหน้าทีม service
ลิง
ยีลิงอะไรจะหล่อขนาดนั้น อ๋อ ลิงอันนี้แล้วอันนี้ล่ะ
หนาวใช่ไหม
ลิงไซอิ๋วเหรอ ไม่หลับไม่นอนอยู่ใต้ผ้าห่มก็ดีแล้ว
เออ
หนาวช็อก นี่ นี่ ตกใจนี่โปรเมียงครับใส่เสื้อกันหนาวปั่นวันนี้ ลุย นี่คุณหมอนำทีมครับ
สายเดียวเนี่ย
ผ่าลมหนาว
อีกคนนึง
ให้ท่านประธานนำทีมค่ะ
สายเดียว
หนาวมาก จะรอดหรือเปล่าคะ
โอ้
ซ้อมได้3 วันไอ้นักร้องสาวสองสาวนั่นน่ะ โรบอต้ายังร้องไม่ได้เลยนะโรโบต้าโรโบต้า
เมื่อวาน
เปล่าหน่อย ขึ้นแล้ว กำลังจะขึ้นแล้ว เข้ามากำลังจะขึ้นแล้วเนี่ย ลากโหนมาแล้วครับ
ไอ้นี่ไงไอ้ผู้หญิงนอกนะ ผมไม่เวลาผมซื้อมันโฆษณาเฉยก็ไม่รู้ว่ามีซื้อแบบเห็นเขาใช้กัน จริงๆก็คือเป็นแบบธรรมดาเนี่ยแต่ว่าให้นะโฆษณาธรรมดา ใช่ ไก่ทั่วไป
นี่ครับ
คนปั่นจักรยานมาโฆษณา
หัวหน้าทีม service โปรโอ
วันนี้ย้ายจากไอ้ตรงหน้าดูโฮมไปข้างใน
โตมา
เออต้องไปเอาเสื้อมาแล้วนะคะ
เสื้ออะไร
เสื้อที่ตัด
ดาดาดา
มาของน้าบอก
อืม คนมากินเยอะ
ใช่เขา บอกว่า